ครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันเด็กบ่ ฮะ วันนี้วันเด็กบ่
ครับ
นี่วันเด็ก วันนี้ไปตี้โรงเรียน เอ้ย ไปตี้วัดศรีพรเพ็ญบ่ ขอบคุณ ขอบคุณคุณป้าก่อน
ขอบคุณ
ขอบคุณของขวัญวันเด็ก
ขอบคุณของขวัญวันเด็ก
เด็กกิ๋นข้าวเลยปาไปกด
ขอบคุณ
ขอบคุณ ป้าครับ คุณป้า คุณอะหยังก็ แม่มอนก่ะ
คุณแม่มอนครับ
เออ จ๊อนป้อมาเต็ม ไป กิ๋นข้าว จ๊อนเนี่ย หมอกเหียเนี่ย จ๊อนเนี่ย <laughs> มาเด้อ กิ๋นข้าวเด้อ ดอปื้อดอแว่ โกกาโกกา จาปื้อจาแว่ อันนี้ต๋ำมะแป๊บ วันนี้มันมีหลายวัดนะครับ สำหรับวันเด็กนะ วัดมงคลนิมิตร วัดศรีพรเพ็ญ แดดออกอีกแควนหน่อย หันหน้าเข้าหาแดดแล้วก็อุ่นจุ้นรุ่นเลย <laughs> วันนี้วันเสาร์ เด็กๆ ก็หยุดตวย จริงๆ แล้ววันนี้เป๋นวันเด็กแห่งชาติ แต่วานี้ทางโรงเรียนเปิ้นจัดกิจกรรมก่อน เพื่อหื้อเด็กๆ ได้ไปร่วมกิจกรรมกับครอบครัวในหมู่บ้าน แต่สำหรับเด็กโตนี่มันก็ห่วงก็ละไปอันเนาะ เด็กเล็กไปนะ ตี้ยังจ้วยเหลือตั๋วเองบ่ได้เนี่ย หนาว หนาวมาก หลายตี้เปิ้นส่งข้อความคอมเมนต์มาจากเจ๊า หนาวอยู่ ตังแม่ต้านเปิ้นว่าหนาว อำเภอแม่ระมาดหนาวมากๆ เปิ้นว่าอย่างนี้นะ หลายพื้นที่เลย ตี้ผมอยู่นี่ก็บ้านแม่เกิดหลวงนี่ก็ค่อนข้างหนาว เกือบมากๆ เพราะว่าห่มผ้าห่มนวมยังอุ่นอยู่ ถ้าห่มผ้าห่มนวมบ่อุ่นแล้วก็อันนั้นละ เรียบร้อยเลย หนาวมากๆ แน่ ตอนนี้ก่ำลังดีนะครับผม เริ่มมีอุณหภูมิจากแสงแดดส่องลงมา แสงแดดนี่มันมีวิตามินนะ แสงแดดอ่อนๆ ยามเช้าอะ กิ๋นข้าวไปตวย ฮับวิตามินไปตวยไปแล้ว <laughs> เนาะ เนาะ ลูกบาลเนาะ <laughs> หมูอู้กั๋นจ๋าแล้ว กิ๋นต๋ำบ่าแป๊บลูกเดียวแหละ บ่เอาไข่นะลูกวะ ลูกบ่าว ก็กิ๋นก้อนน้อยไป ช่วงนี้ก็เป๋นฤดูก๋าลบ่าแป๊บ แปจี แต่แปจีนี่ค่อนข้างจะเป๋นพืชเศรษฐกิจ พืชประจ๋ำหมู่บ้าน บางคนเก็บแปจีแพ้นะครับ ล้มเลิกกิจก๋านไปก็มี <laughs> เป๋นซอดอด้อยไปก็มี บางคนเปิ้นบ่แพ้เปิ้นก็ทำอยู่ เก็บแปจีเนี่ย กลิ่นมันเหม็นนะครับ แล้วเวลามันนั่งแกะกลิ่นมันเหม็น บางคนเปิ้นก็แพ้กั๋น แต่ว่ากิ๋นได้ <laughs> เยียะบ่ได้ กิ๋นได้นะ บางคนเยียะได้ กิ๋นบ่ลำก็มี มันได้หันตลอดนะ สาบกลิ่นตลอดเลย กิ๋นบ่ลำ ช่วงนี้ละ แปจี เป๋นหัวหมุก ลูกมันอย่างต่างๆ บรรยากาศหน้าหนาวๆ ปี๋นี้คาดว่าจะหนาว 3 เดือน บ่เถิงก็ยังแหมน้อยนึ่งอี้เนาะ ช่วงเปลี่ยนฤดูกาล หน้าหนาวมันหนาวขนาดนี้ หน้าฮ้อนเฮาอีผ่อมาก มันยังปี๋แล้วก่อ ปี๋แล้วนี่ปะเตอะ น้ำต้มมีอยู่นะลูก มีน้ำต้มนี่กิ๋นข้าวได้นักหน่อย กิ๋นข้าวได้หลายหน่อย มีน้ำต้มนี่ก็มันฝืดคอ กิ๋นโชว์เนาะ นี่เปิ้นไปวันเด็กกั๋น ก็มีกิจกรรมช่วงบ่ายนะครับ วันเด็ก เปิ้นเลือกตั้งวันตี้เต้าใดครับแม่ 17 11 นะครับ วันพูก เลือกตั้ง หมดแล้วนี่ลูก ป้อกิ๋นแหมกำเนาะ แม่มวลส่งของขวัญวันเด็กมาหื้อ ไปกิ๋นข้าวแล้วเดี๋ยวเฮาไป
ครับ ตอนนี้เวลาก็ 8 โมง 40 นาทีนะครับ
8 โมง 40 นาทีนะครับ
ครับ ตั้งแต่เช้านะครับ ทางผู้ช่วยเกษตรก็ได้ประกาศประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับวันเด็กแห่งชาตินะครับ ซึ่งปีนี้ท่านนายกอนุทิน ชาญวีรกูล ก็ได้ทำขวัญไว้นะครับ
มา
ใส่ใจโลก
ลากั๋นพอดีแล้ว เดี๋ยวน้องดอยจะได้ไป งานวันเด็กตี้วัดศรีวันเพ็ญนะครับผม
เวลาประมาณบ่ายโมง
ครับ คาบนี้ยามเจ๊านะครับ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม เข้ามาเป๋นก๋ำลังอกก๋ำลังใจ๋ ขออำนวยอวยภัยอวยชัย หื้อทุกท่านนั้นจงแคล้วคลาดปลอดภัย หิมะก้าขึ้น โชคดีมีเงินใจ๊ ถูกเลขถูกหวย เจริญในหน้าที่ก๋านงาน เจริญในชีวิต ประสบความสำเร็จในชีวิต และก็หน้าที่ก๋านงาน จงมีอายุ วรรณะ สุขะ พละ และภาสกา จุ่มเนื้อและเย็นใจ๋ ใผตี้มีความสุขอยู่แล้ว ขอหื้อสุขยิ่งๆ ขึ้นไป ใผตี้ตุ๊กข์ ขอหื้อตุ๊กข์นั้นจงมลายหายไปหมดสิ้น เหลือแต่สุข จงเจริญทางโลกและทางธรรมกู้หัวตั๋วคนนะครับ กับผมปี้ Nan Neng แล้วก็
ดอยครับ
ต้องล่ำลากู้คนไปก่อนในวันเด็กนี้นะครับผม สวัสดีครับ